ไดร์เต็มเพิ่มเมม Google Drive เพื่อนๆสามารถที่จะ ทำ Google Drive ให้เป็นอีกหนึ่งไดร์ของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเพื่อที่จะพื้นที่ในการใส่ในคอมพิวเตอร์ให้มากขึ้น ไปดูกันต่อได้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับเพื่อนๆ
ก่อนอื่นใดเพื่อนทำการล็อกอินเข้า Gmail ของเพื่อนก่อนให้เราเข้าไปที่ตรงจุดประมาณ 9 ตัว เราคลิกซ้ายเข้าไป แล้วเราไปเลือกที่ Google Drive ให้เพื่อนไปส่วนของตัวสร้างใหม่ มันจะมีให้เราเลือกเป็นโฟลเดอร์ตรงตัวแรกสุดเลย เราก็กดเข้าไป มันก็จะมีหน้าต่างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาให้เพื่อนตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ตัวนี้ ผมก็จะตั้งชื่อ Drive Tom นะครับ Drive ของผมเองเป็นภาษาไทยนี่แหละครับ จากนั้นกดปุ่มสร้าง เพื่อนๆสังเกตตัวด้านชื่อก็จะมีชื่อ Drive Tom ขึ้นมาแล้ว เมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะทำการแชร์ Drive ให้เพื่อนไป Drive ที่เราสร้างเมื่อสักครู่คลิกขวาและเลือกแชร์ มันก็จะปรากฏหน้าต่าง 2 อันขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะแชร์ให้ทุกคนที่มีลิงก์เพื่อนๆก็กดตัวนี้ หรือเพื่อนๆจะกลับไปเลือกเฉพาะบางคนก็เลือกที่จำกัด เมื่อเพื่อนๆเลือกสิทธิ์ในการให้แบบจำกัด หรือทุกคนที่มีลิงก์แล้ว ให้เพื่อนกดที่คัดลอกลิงก์ตัวนี้ แล้วเพื่อนๆไปวางที่ไม่ว่าจะเป็นในการแชทของ Line หรือ MSN Facebook Messenger หรือจะเป็นตัวโซเชียลต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาลิงก์ตัวนี้ไป ก็จะเปิดดูได้เฉพาะคนที่มีรายชื่ออยู่ตรงนั้น แต่ถ้าทุกคนที่มีลิงก์ก็สามารถที่จะเปิดดูได้